สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ครับมีมีดชุดใหม่นะครับ หลังจากที่หมดไปนานมากเลยแล้วก็ เพิ่งนำเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กของนอกนะครับ เป็นเหล็กนำเข้านะครับ เป็นเหล็ก DC 53 นะครับ มาพร้อมกับด้ามจับ ABS นะครับ มันก็คล้ายๆกับด้ามจับ G10 นะครับผม สวยงามมากครับ มาในรูปแบบใบดำใบดุดันเลยนะครับ พร้อมกับซองหนัง แล้วยังราคาเดิมนะครับ ราคา 900 บาทนะครับผม 900 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ มาดูสเปคของตัวมีดครับ ทุกเล่มเท่ากันหมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงกลูขาผสมมีดเหน็บนะครับ ถ้ากลูขาเนี่ยใบมันจะโง้มลงมาเยอะ แต่ตัวนี้ใบมันไม่โง้มนะครับ ถ้าเปรียบเทียบเราต่อหลังตัวนี้มานะครับ มาถึงตรงนี้แล้วใบเว้าโค้งอย่างนี้นะครับ มันก็เป็นอีเน็บนะครับ เนี่ย แบบกึ่งๆนะครับ ใช้งานได้สะดวกสบายไม่ได้หักงมจนเกินไปนะครับ ใบมีดครับยาวอยู่ที่ 8.5 นิ้ว ใบกว้างนะครับ ส่วนที่กว้างที่สุดนะครับ อยู่ที่ 2 นิ้วนะครับผม 2 นิ้ว สันหนา 5 มิลครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก DC 53 นี่ตัวนี้ครับ ยิงเลเซอร์มาให้เรียบร้อยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้ครับ DC 53 เห็นไหมครับยิงเลเซอร์ไว้ให้ เลเซอร์ทำไมถึงเป็นสีขาวใช่ไหมครับ เพราะว่าใบมีดนะเราขัดขาวมาเรียบร้อย นะครับ ขัดขาวมาเรียบร้อยที่จริงมันเป็นใบขาว พอเป็นใบขาวเสร็จปุ๊บเนี่ย เราทำสี powder coat เคลือบนะครับ เวลายิงเลเซอร์ปุ๊บมันจะเจอผิวจริงก็จะกลายเป็นสีขาวนะครับผม นี่ สวยงามมากครับ 900 บาทเท่านั้นเองครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทาง เนี่ยจับกระชับมือครับ เพราะว่ามีร่องนิ้วไว้ให้เห็นไหมครับ ใครจะเปลี่ยนเป็นด้ามไม้ขันน็อตตรงนี้ออกนะครับ หมุนน็อตออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นด้ามไม้ได้เลย ส่วน safeguard ก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ มีรูเจาะให้เรียบร้อย เหล็ก DC 53 นะครับ เป็นเหล็กที่มีความแข็งความเหนียวนะครับ เป็นเหล็กที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับเหล็ก D2 เหล็ก SKD 11 เหล็ก K110 เหล็ก AUD 11 อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ ได้ซองหนังนะครับนี่ ซองหนังสีดำเข้ากับใบมีด ตอกหมุดนะครับ แล้วก็ มี หูร้อยเข็มขัด ทุกเล่มจะมีโค้ดติดอยู่ทั้งหมดนะครับ ว่าผลิตมาเป็นเล่มที่เท่าไหร่นะครับมาตรฐานเป๊ะเลยนะครับ ความแข็งนะครับความแข็งในการชุบนะครับอยู่ที่58 59 60 ล็อกเวลนะครับบวกลบนะครับ ชุบอยู่ที่59แต่มันจะมีบวกลบครับ อย่างเช่น ตรงนี้จะอยู่ที่58เพราะมันหนาเกิน ตรงนี้จะอยู่ที่59ตรงนี้จะอยู่ที่60โดยประมาณมันจะเป็นอย่างนี้ครับเพราะตรงนี้มันบางใช่ไหมครับ นะครับใครสนใจนะครับทักทายมาได้เลยครับสวยงามจริงครับใช้งานดีด้วยนะครับ ใช้งานดีด้วยครับ ราคา900 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ